สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของเราอีกเหมือนเดิม วันนี้แพรวาแต่งตัวสวย อยากสวยไม่สวยอะแต่ว่าแต่งที่รู้ๆอะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวนะก็จะแต่งตัวไปด้วยเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทุกคนที่นอนยังไม่ได้เก็บเลยนะคะโอ้ย ออกกำลังกายเมื่อวานนี้ทุกคนเอ๋ย แพรวานะก็ปวดเนาะปวดหน้าขาหนักมากตอนเนี้ย หน้าขาตรงเนี้ย ออกกำลังกายเป็นเหตุสังเกตได้เลยจ้ะ ก็เลย ปวดจ้ะ เมื่อคืนนี้ต้องกินยา แป๊บนึงใส่รองเท้าก่อน จะไปไหนก็ว่าใส่รองเท้า ผลโควิดเพราะว่าออกมาแล้วนะคะทุกคน ผลโควิดรอบแรกออกมาแล้วก็คือผ่านจ้าไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรทั้งๆที่เราก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเพนความเสี่ยงน้อยน้อยมาก ถ้ามีคนเป็นโควิด ถ้าแพรเป็นโควิดนี่ ครึ่งโลกก็ต้องเป็นเลยจ้ะ เพราะว่าโดยความที่แพรวาไม่ค่อยเจอใครอย่างที่คนเห็นในคลิปตอนอยู่เบลเยียมไม่ได้ค่อยได้ไปไหนมาไหนหรอกเพราะว่าขี้คร้านไง ที่นี่ก็เลย ถึงบอกว่าถ้าว่าเป็นโควิดคนครึ่งโลกก็จะเป็นโควิดนะจ๊ะ <laughs> นั่นแหละ ที่นี่ก็เลยผลออกมาแล้ววันนี้แพรก็เลย ได้ฤกษ์งามยามดี ที่ จะออกไปข้างนอกสักที เดี๋ยวมาขออนุญาต เก็บของเข้ากระเป๋าก่อน ทำไมต้องเก็บอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหหันก็ลุกยาก ว่า เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง แล้วที่นี่นะก็จะต้อง เก็บของกันจ้ะ เพื่อมี คนไม่พึงประสงค์ แอบเข้ามาในห้องเรา ก็ไม่รู้หรอกอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่าเรา กันไว้ดีกว่าแก้ ก็จะไม่ใส่เซฟหรอกนะเพราะว่า มันอันนี้ทางกระเป๋าเนาะ แล้วก็จะใส่กระเป๋าอันนี้แล้วให้ก็จะล็อก เพราะว่ากระเป๋าเรามันมีรหัสอยู่แล้ว เรียบร้อย จะเล่าให้ฟังว่าแพรวาน่ะจะไปข้างล่างใช่ไหมมีนัดกับพี่คนไทยคนหนึ่งที่อยู่โรงแรมเดียวกันที่เคยเล่าให้ฟังว่า พี่เขาสนใจจะซื้อบ้านที่หัวหินใช่ไหมล่ะ คราวนี้แพรวาก็เลยนัดเจอกันกับแกข้างล่างวันนี้จะลงไปขายบ้านด้วย เป็นไงเลิศไหมล่ะกักตัวอยู่ก็ยังได้ทำงาน นั่นแหละ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูบรรยากาศข้างล่างริมสระว่าเป็นยังไงเนาะ จะสวยงามขนาดไหนข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยจ้ะเพราะว่าไม่หิวเพราะตื่นเที่ยง ตอนนี้ อีก10 นาทีจ้ะ บ่ายโมงแล้วยังไงก็ ลงไปเจอกันข้างล่างจ้ะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้แพรวาก็ลงมาสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างล่าง ที่ใส่เหตุผลที่ใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่ารู้แล้วว่ามันร้อน แต่ว่าแดดไงเพราะด้วยความที่เราไม่ได้ออกแดดมา1 อาทิตย์ ผิวเราก็อาจจะไหม้ได้ใช่ไหม <laughs> แล้วก็เลยพร้อม นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสระว่ายน้ำโรงแรมเผื่อใครกำลัง อยากมาเนาะ กำลังอยากจะมากักตัว ใครที่อยาก มาแต่ลังเลอะไรอย่างงี้เนาะนี่จ้ะอันนี้จะเป็นบรรยากาศริมสระ ซึ่งนี่ป้ายโรงแรมอยู่หน้าโรงแรมเนาะ สระอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ข้างหลังตรงที่แพรอยู่นั่นแหละจ้ะ ขออนุญาตดึงแมสลงเนาะ เพราะว่า อย่างที่รู้กัน ตอนนี้ก็ ดี รู้สึกยังไงนะน้องหลังจาก1 อาทิตย์ 7-8 คืนนะจ๊ะพี่น้อง ก็ดีโอเคก็อยู่ได้จ้ะไม่เข้ากิน ชิลๆจ้ะ ซึ่งพนักงานเขาดูแลดี บริการดีจ้ะ เขาลงมาได้วันละ45 นาทีนะทุกคนแล้วถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะมาตามเรา เพื่อ ให้พนักงานคนอื่นได้ใช้ด้วยเอ้ยให้ ลูกค้าคนอื่นได้ใช้งานด้วยอะไรอย่างนี้แหละจ้ะ ประมาณนี้ บรรยากาศริมสระจ้ะ เดี๋ยวรอพี่แกมาก่อนแกส่งข้อความมาบอกเราว่า แกกำลังพนักงานกำลังไปรับ